น้ำเข้าใจหาปืนเด้อ
อืม จะหาตันก่อนนี่กัน
เฮ้ยบ่มีปืนแน่
อืม แนมอยู่ไหน
เสียละดำห้าบ่มีปืนว่ะ
น้ำพี่กับมาบ้านปีพี่บ้านปีมีอยู่
เออ ดำลงประตูนะ มาลบก่อน เออดำน้ำขวาขวา
Watch out!
โบมเฮ้ย สีด ลบไปก่อนสีเล็กลบไปก่อน
มันวิ่งอ้อมมันวิ่งอ้อมดำ
ขยับมาหน่อยดีกว่า
แล้วก็ มันวิ่งอ้อมอยู่ฝั่งซ้ายพุ่นนะระวังนะ
ฝั่งซ้ายอะ น่ากลัวระเบิดนะอย่างเดียวไปพูดไปพูดละ อ้อมพูดละ มันไม่กี่ตัว
ตัวเดียวน่ะ
อยู่ข้างบนอยู่บนอยู่บนเห็นไหมอยู่บนหลังบ้านอยู่ข้างหลังกองอ่ะ มีระเบิดวะมีระเบิดหยอกครับแล้ว
บ่มีวะ น้ำใจเย็นนะระวังให้
กลัวอย่างเดียวกลัวระเบิด มันวิ่งปูนเห็นแล้วไง ตะกี้มันมีหมออยู่หลังกอง
มันอยู่ตามขอบ
เฮ้ยอยู่หลังกองอยู่หลังกองอยู่หลังกองอยู่ นั่นนี่อยู่หลังกองครับ ฮะอยู่หลังกองแต่ มา โอ้เดี๋ยว
ตายเลยนะดำ
ตายแล้วหาในแม่ตายพอเลียดหาเนี่ยก่อน
อืม
โดนนัดเดียวเจ๊งอ่ะ โดนนัดเดียวเจ๊งอ่ะตอนนี้ มีเรียกอะไรดุด
ไปเอา
โอเค วันนี้ไปใส่เลียดนะ
มันก็มีระเบิดไว้
เย่
เออมันบอกวาง มันฟาร์มไปหมดเลยนี่ดำไปฟาร์มแล้วก็รอกันนะ
เออ ไปฟาร์มก่อน ผมจะได้ฟาร์มแต่พี่นี่ มันก็เสียวห้องกันนะ ดีไหนมีก็สามไหม สามหกอย่างหก
บ่มีอย่างเลย
มีก็หกกี้ ก็ลืมไป อันเมื่อกี้มันตายที่แล้วนี่ว่าก็สาม
ฟาร์มแล้วพี่แหละ
เก็บลูกปืนอยู่ ลูกปืนลาย มี airdrop เด้อ NW อ่ะ airdrop
แสดงว่าบ้านนี่มันเนี่ย
NW
แล้วเมื่อกี้คุณสีในบ้านทันทีเก็บไปหรือยังวะ
เก็บมาแล้ว บ้านหลังใดลายปูนนะถ้าลายปูนที่พี่เก็บมาแล้ว
เออลายผมตั้งบนศูนย์เขียวก็อัมโฟร์เลย
มีกะ M4
I got supplies.
ได้แล้วไปได้แล้ว M4
ศูนย์เขียว
นั่นน่ะได้แล้ว
ไปตามเขาวงปะ
เขาเลย
เออ
อีกา มีพยาบาลได้
มาผมมีช่างอัน
สี่ จะมีคนมาก่อนนี่เฮ้ย สีพอหาด้วยเสียวเฮ้ย นั่นเนาะ ระวังไหน ไปเอาไปเอา
บอทบอทบอทเมื่อกี้มันมีตัวลายเพิ่นว่าดำพ้นนะ
ไปไหนวะ
ที่มีตัวใกล้แล้วก็ฟังได้ ลายไกลๆหน่อย
ลายหน้ามุดนะ
อืม แล้วยังมีสโคปไปยังของไอ้
มีสี่
มาหน่อย
มีอันเดียวกะ
น้ำตาM4ได้ละ
ได้แล้ว
บอกหาเจสไน
เออเอาบ่ อ่ะมาว่ะเอามาแลก
เอาอ่ะ ก็แม็กเนี่ยครับ
อ่ะ เลย หาละได้ละ
แม็กเทปได้ละ
ได้แล้วได้แล้ว
I got supplies.
แม็กทางเร็วทางผมของจุนะ
อันเด เบาเลย บ่ท่าบ่เท่ บ่ชอบขี้โลกมัน เขาจังเจ้ฝีมือกะ มีอารมณ์ลนอะไรเฮ้
ตัวสามได้ละ
3 4 5ได้แล้วได้แล้ว
ตัวสามได้ละ เนี่ยวะ
แอร์ดรอปหล่น3 4 5ว่าได้100นัดป่องใจ100นัดดีกา สิถามมันดีดแก่100นัด ไหวดีดให้
มันมีคนไปเอาไอ้ด็อกเลยวะ
เฮานี่ก็จะไป โซ่หาสโคปซีมันก่อนเนี่ยฟังไว้เถอะ ปืนที่ปีใจเนี่ยใช้สโคปซีได้สบายเลยบ่มีอันนี้เลยบ่กระตุกเลยอ่ะยิงรัว
เนาะ ดีพีนะ
เออแม่นก็ว่าไอ้ปืนที่ใช้แม็กเหมือนจานบินน่ะ
อ่า
ยังเทปืนนี่ยังเน้น ตึงเน้นตึงนิ่ง ป้าแต่กับกระเป๋า3
จองได้ละปะมามัดเนี่ย
เออ เขาได้พยาบาลนะตอนนี้
ส่วนมีอยู่อันเดียวอยู่เลย
นี่โลป้าละพยาบาล อุ้ยสิโดนไอ้
น้ำมากไหมมา
นึกได้หัวบ่หัน จังไดวะ บ่หันโคตรอ่ะเมื่อกี้เนี่ยซึดนัดหนึ่งอ่ะซิวไป ว่าโดนระเบิดเนี่ยฮะอยู่นี่ เอาผ่านอ้อมเขานี่มาเฮ้ย
นั่นน่ะ จะฟังหิมน้ำอะไรกี้นะ
มีอยู่ตั้งประมาณสัก285 300นี่ประมาณเนี้ย ก็อยู่นี่
ระวังนะเผื่อมันอยู่ใกล้นะ
ก็นั่นแหละ
อ้าวเน็ตฮะ
เป็นยัง
เน็ตหมุนว่ะ
สืบ
ได้ละเออ
เสียวหลังเอา
เน็ตว่ะ
ให้วิ่งรอนะให้พอเด้อ
อืม
เดี๋ยวมันเข้าวงวะ
ไปเข้าวง เข้าวงกันไปแล้วไหม
อยู่หันติเล็กอยู่นั่น295
Marked a location.
บนหัวบนนะ
หันนั่นเนาะไปพูดแล้วไปพูดแล้ว
Marked a location.
หันเนาะหันเนาะ
ยังบานโพเลยวะ
ก็ไม่เห็นแน่ที่ปีมากกันแน่
Marked a location.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนตัวใกล้ไอ้
ไหนวะ
เก็บเสียงอ่ะ สีบ้านดำ
บ้านไหนวะ มากกันวะ
Watch out!
ระวังนะลบก่อนลบก่อน บ้าตัวนั่นนะที่ยิงปีเด็ดขาดนะบ้าตัวขาวๆนะ
เต็มหัวเลยอะ
บ้าตัวขาวนั่นนะยิงปี พูดละจะพูดละ230เฮ้ยมันโดนยิงอยู่ มันโดนพาเก็บเสียงนี่ยิงได้ขาดนี่
ยังใกล้เลยอะตัวเก็บเสียงนี่
เฮ้ย พี่บ่หันว่าพ่อบ่หันน่ะ
เออ
ยังหาโดนเหียนะ ยิงกันสิด้วยวัดเตย มากะกินกับเรากับเบี้ย เรามันยิงกันบนหันเนาะ เขาสวนเขาปะเขาจะได้
เอาเอา
สวนบ่ได้ไง
เอาต้องเอาต้องเอาต้อง
เขาบ่ถนัด
ลบลบแต่มันเนี่ยนะ มันเหลือแต่ฟังพูดแล้วมั้ง
หันอยู่หันตัวนั่น310 น่ะ
มากอ่ะ
มากบ่ได้ไปติดหิน ว่าเตย เราวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วใส่เลยก็มีสองตัว สีดมีสองตัวในเล็ก หันนะเราวิ่งกันหันเราวิ่งให้ไหนหันเรา
เนี่ย ได้ดำดำดำ ดำมันโดนตัวบ้านยิงว่ะ
ตัวบ้านเนี่ยมาเห็นบังเขาอยู่
เหลือกันสองที่นะดำ อันหายหมดแล้วแหละเอา
หันเรานี่ อยู่ก็ไม่นี่เนี่ย
Marked a location.
มันวิ่งแล้ว วิ่งปุ๊บแล้ว สวย ระวังระวัง ระวังว่าที่บ้านเนี่ย เสียวเฮ้ย วงมาทางเขากันเถอะ
ลงอยู่เขาอ่ะมันต้องลงมา
แหมมันอยู่ตรงไหนตุดอยู่กลางกองกะก็บ้านติดเล็กมาก
Watch out!
ตายวงสุดมัน <laughs> อ้าวตรงนี้สินี่ ฮ่าดูเป็นตัวอย่าง เป็นได้พี่เป็นได้ ต้องงี้สิวะ
โดนวงโบกมาหายิงมัน
เอ๋
เออ
ต้องอีกา ต้องงี้สิ